กองโจรสุดๆ จะมีใครรู้ไหมเนี่ยว่าเราจะไลฟ์ไม่น่ามีอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล กองโจรมากๆเลยนะตอนนี้อ่ะ เรามาแบบจริงๆ เราอยากมาแค่แป๊บเดียวนะ เพราะว่าเราอยากเต้นเฉยๆน่ะ เราก็เลยมาแป๊บเดียว ถ้าเราจะเต้นเล่นๆตรงนี้ได้ไหมเนี่ย วันนี้เราจะมาทำอะไรดีอ่ะ อันนี้คือเพื่อนถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังอยู่คะ
อยู่ข้างหลัง
ไป
ไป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 
อยากร้องเพลงอ่ะทุกคนเลือกให้หนูสักเพลงหรือเปล่า
ไม่
มีไหมมีไหมอยู่แต่ว่าฮัลโหลไม่เนี่ยมันมีไมค์อยู่ทุกคนแต่ว่าร้องเพลงอะไรก่อน พี่เชยอยากได้เพลงไหนเปล่าพี่เชยบอกไม่รู้ ทุกคนขอเพลงเร็วขอเพลงกีดกันอ่ะเพื่อนอุ๋งบอกว่ากีดกันต้องมาแล้วหนึ่ง
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไกลๆฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
เย้โอ้ยแสบตาแสบตาเลยทุกคนไปเอาเพลงอะไรต่อดีจ้าโตก้าน้ำแข็งหมดแล้วจ้า เพลงนี้ดีกว่าไหนๆเราจะอกหักแล้วก็ต้องอกหักไปให้หมด ดีนะที่ตอนนี้มีฟิลเตอร์ทุกคนก็เลยไม่เห็นเหงื่อของหนู
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจไปก็ทำร้ายย้ำๆซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ยทำไมจึงไม่จำ
โอ้โหน้ำตาจะไหล
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจไปเขาทำร้ายซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ยทำไมจึงไม่จำยังไงก็รักเธอ งฉันยังไงก็รักเธอ ใครจะพูดยังไง
อ้าวชนแก้ว
ก็รัก
เพลงไหนต่อไปดีคะ เอาเพลงอะไรดีทุกคน everybody วันนี้ลาเหรอ มันจะไม่ปรับโหมดไปใช่ไหม <coughs> ไม่มีเสียงนะตอนนี้เอาจริงหนูอะวันนี้เจ็บคอมากๆทุกคนเจ็บคอแบบเจ็บคอสุดๆไปเลย
เมื่อมองไปท้องฟ้าไกล ฉันคิดถึงเธออยู่ วันแรกที่ได้พบกัน
ไม่มีเสียงแล้วทุกคน
Still miss you.
อะไรนะเมื่อกี้มีคนบอกว่าลบไม่ได้ การโอ้ยสูงเด้อเพลงนี้เด้อ <coughs> ถ้าหนูไม่มีเสียงขึ้นมาทำไงดีพรุ่งนี้เสียงหายเลยนะ
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก มันไม่มีทางลืมใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจลบเรื่องราวที่เคยผ่านมาลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
ตัว18นะขอน้ำเพิ่มนะ มายูด้วยเหรอ เอาเพลงพี่พี่ตัดแว่นให้หน่อยค่ะ
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย คอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้เพราะที่เธอทำฉันแสนดี เธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเองชัดชัดชัดดีตาดา
คุณนนท์คะสวัสดีค่ะคุณอยากได้แบ็คพิงเหรอคะคุณจะเอาเพลงอะไรของแบ็คพิงคะ
We are the lovesick girl
เนี่ยค่ะถ้าเราปรับ mood ไปโคตรพิเศษคือเราต้องปรับ mood ทันทีเลยนะทุกคนไปไป ชอบเวอร์ชันน้องพีพีลูกแม่ <laughs> ชอบเวอร์ชันน้องพีพีลูกแม่ไป
ไม่เคยมีใคร ทำฉันเป็นได้อย่างนี้ วันคืนที่น่าเบื่อ มีชีวิตกันทันที แค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า เธอคือพรุ่งนี้ที่ฉันรอ อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่า
ก็ได้เหรอ อยู่ดีเราก็มาต่ำก็ได้เหรอ ได้แหละไอ้ยขอท่อนฮุกใหม่
อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดว่าอะไร ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้ ใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
ทุกคนมา mood นี้แล้วเราต้องเปลี่ยน mood แล้วแหละไปไหนดีเราไปไหนต่อดีตัวคิดถึงขอมะนาวขอน้ำมะนาวให้หนูด้วยค่ะตอนนี้เอาเพลงอะไรอีกดีสักสองเพลงแล้วเราไปละดีกว่า
ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร
ตอนนี้คือเรา mood เรา mood มีความสุขแล้วเราต้องมีความสุขแล้วทุกคนตอนเนี้ยถ้าเราจะเปิดแต่เพลงนี้อีกแล้วผมก็จะฟังแต่เพลงนี้อีกแล้วนะผม
ใครจับตัวแฟนผมไปเอาขึ้นมานะขึ้นมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ดีกันนะจะได้ไหมคิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว Miss you my baby กลับมาเถอะคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี
แฟนอยู่ไหนอ่ะแฟนอยู่ไหนใครจับตัวแฟนหนูไปเอาคืนมานะคืนมานะ <laughs> ไปเป็นเพลงไหนดูซิมันขึ้นอะไรมาบ้างเขาบอกว่าแบตเตอรี่เราแบบว่าแบตเตอรี่เราแบบ low low เราจะต้องไปแล้วทุกคนเราจะต้องไปแล้วอ่ะเราจะต้องไปแล้วอ่ะแฟนใหม่คุณนะคุณเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรหนูลองได้แค่นี้ <laughs> จะไปแล้วทุกคนเพราะว่าแบตหนูจะหมดแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะคะหนูก็แอบมาแบบกองโจรเหมือนกันนั่นแหละแฮ่ๆเดี๋ยวมันมีไลฟ์ร้องเพลงเต็มๆแน่นอนนะคะแน่นอนผมเตรียม playlist เอาไว้เรียบร้อยแล้วเย้ขอบคุณทุกคนวันนี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะฝันดีนะคะเราไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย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 แล้วเจอกันใหม่นะคะเร็วๆนี้แน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนนะบ๊ายบายฝันดี Good night.